สวัสดีค่ะ เชื่อว่าสาวๆหลายคนกำลังรอคลิปนี้อยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าโดนถามกันมาหนักมากนะคะ ไปญี่ปุ่นซื้ออะไรดีนะคะ ในคลิปนี้ต้องมาอัปเดต list กันดีกว่านะคะ list เก่าๆแบบเชยไปแล้วนะคะ ทิ้งมันไปนะคะ มาดู list ใหม่ๆดีกว่านะคะ ก็ครั้งนี้มาในหมวด beauty กันก่อนนะคะต้องหยิบมาบางชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็เป็นชิ้นที่คิดว่าแบบเพื่อนๆน่าจะชอบแน่ๆ แล้วก็ใช้แล้วบ้างชอบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ repeat นะคะ กลับไปซื้ออีกแน่นอนนะคะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยหลังจากที่ออกวางขายที่ญี่ปุ่นเมื่อสักประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะฮือฮามากแล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว และในครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบหก นะคะ ก็คว้าอันดับที่หนึ่งด้วยนะคะ Naturi นะคะ หรือว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอ่านว่า Naturie นะคะ เป็น Skin Conditioning Gel นะคะตัวเอ่อ Naturie ตัวนี้เนี่ยคือจริงๆเขาเคยออกมาเป็นขวดที่เป็นลักษณะน้ำใสๆตัวนั้นก็ฮิตมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยตอนนี้ตกลงมาอันดับที่สองแล้ว ตัวที่ได้อันดับที่หนึ่งคือตัวนี้ คือแบบเจ๋งมากๆนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลค่ะ อันนี้ต้องลองใช้แล้วแบบเฮ้ยดีมากๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องจะใช้ทาผิวกายมากกว่านะคะ เนื้อมันจะแบบเนี่ยค่ะ เนื้อมันจะค่อนข้างเด้งๆดึงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อซึมไวมากๆ คือเราไม่รู้สึกเลยว่าเราทาเป็นแบบโลชั่นลงไป แต่ว่าเมื่อทาไปปุ๊บเนี่ยผิวมันแบบมันชุ่มมันนุ่มมันชุ่มชื้นมากๆนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ก็ใครไปนะคะแนะนำเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วย ต้องจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันไม่แพงแน่นอนนะคะ ชิ้นถัดไปมาที่ตัวนี้ดีกว่า คือเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยไปซื้อของที่ร้าน Is Demo นะคะ แล้วก็เจอผลิตภัณฑ์มากมาย แต่สะดุดกับแพ็กเกจของเจ้าคอนซีลเลอร์ตัวนี้มาก รู้สึกว่าแบบถ้าฉันไม่ซื้อฉันผิดหรือเปล่านะคะ ดู ดูแพ็กเกจนางนะคะ ดูอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขายได้มากกว่า หนึ่งล้านชิ้นแล้วด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ Calypso นะคะ เป็นตัวที่เอ่อมาจากญี่ปุ่นนะคะ Made in Japan เหมือนกัน อันนี้เพิ่งซื้อมา สอง ชิ้น จริงๆเนี่ยตอนแรกซื้อมาชิ้นเดียว แล้วก็คือด้วยความที่เห็นแพ็กเกจแบบนี้ไง แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องมีอ่ะ ก็เลยลองไปแล้วก็ซื้อ เสร็จแล้วว่าเฮ้ยใช้ดีมาก อันนี้ก็เลยซื้อกลับมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็แนะนำมากจริงๆค่ะ ตัวนี้หน้าตาข้างในแพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อเขาได้อันดับหนึ่งมาเยอะมากๆนะคะ มีแบบหลากหลายสาขา เออ มีทั้งแบบใน magazine นะคะ ในราคุเทงเองก็ตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาขายได้มากกว่าหนึ่งล้านชิ้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็หัวของมัน คือต้องว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเนื้อ เนื้อคอนซีลเลอร์ เอ่อ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาเนี่ยเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ คืออย่างวันนี้ที่ต้องใช้ต้องจะใช้ปิดตัวแพนด้า คือมันอาจจะแบบไม่ได้ cover ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องคิดว่ามันเกลี่ยสีผิวให้ผิวเนี่ยดูแบบเนียนนะคะ แล้วก็อมชมพูนะคะ มาชิ้นถัดไปดีกว่า ตัวนี้เป็น ที่เขียนคิ้วนะคะ ของตัวฟูจิโกะมายูทินนะคะ เพิ่งออกมาได้ไม่นานเลยนะคะ ใครที่คุ้นเคยกับ Etude Mille หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่มาจากทางเกาหลีนะคะ ที่มันจะเป็นลักษณะเนี่ยค่ะ คือเราวาดคิ้วปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็ลอกออกนะคะ คือเท่าที่ต้องใช้เนี่ย ถ้าเป็นแบรนด์ในฝั่งเกาหลีเนี่ย ตัวบิซูบิซูต้องตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าแบบแค่วันเดียวก็หลุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าที่มีขายในเมืองไทยต้องจะแนะนำตัวมิลเล่กับอีตูดี้คือติดทนค่อนข้างมากโดยเฉพาะอีตูดี้นะคะ แต่มายูทินตัวนี้ติดทนไม่แพ้อีตูดี้เหมือนกัน เป็นค่ายจากญี่ปุ่นนะคะ ใครที่อยากได้ tint ที่เขียนคิ้วแล้วก็ติดทนไปสักประมาณ สาม วันนะคะ ตัวนี้เขาการันตีที่ สาม วันนะจ๊ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ ของแป้งที่ซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ chocolate brown สีค่อนข้างเข้มนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ต้องย้อมผมเข้มเนาะ ก็นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หัวของเขาเขียนได้ง่ายด้วยนะคะ หัวแบบ เพราะว่ามันค่อนข้างคล้ายอีตูดี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าเนื้อของเขาอะดีกว่า คือเนื้อมันจะไม่ มันจะไม่หนืดเร็วอะค่ะ คือเราสามารถแบบแต่งคิ้วของเราได้นะคะ แล้วก็ติดทนมากทีเดียวนะคะ คือ สาม วันไม่หลุดค่ะ อันนี้ก็เลยชอบมากๆนะคะ สามร้อยสี่ร้อย บาทอะประมาณนี้ไม่แพงค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ได้เบอร์หนึ่งนะคะ คือ number one นะคะ ในครึ่งปีแรกของ at Cosme ในปีนี้เลยนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นานนะคะ เขาทำมาเป็นแบบลักษณะหนังสือญี่ปุ่นเลย น่ารักมากนะคะ ตัวนี้จากซูฮาดะคิเนบิ คือเป็นเครือของซาน่านั่นเอง คิดว่าอีกไม่นานอาจจะเข้าไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าซาน่าในเมืองไทยก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะคะเจ๋งมากๆ อ่าคำเคลมของเขาก็คือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้วรู้สึกเหมือนกับเป็นผิวสด นั่นก็คือมันเนียนไปกับผิว มันไม่ crack มันไม่ตกร่องนะคะ อันนี้ก็เลยลองซื้อมานะคะ เขาทำแบบแพ็กเกจเขาน่ารักมากด้วยอะนะ ข้างในแกะออกมาปุ๊บ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันสามารถปกปิดได้นะคะ ทั้งรอยแพนด้า รอยสิว รอยต่างๆมากมาย หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เขามีหลายสีให้เลือกนะคะ ของแป้งจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะสำหรับผิวขาวนะคะ เนื้อของเขาเป็นอย่างไรอ่ะ เนื้อแพ็กเกจมันจะเป็นแบบบีบบีบบีบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลอดบีบแบบนี้นะคะ สามารถเกลี่ยได้ เนื้อเนี่ยจะค่อนข้างลื่นกว่าตัวคาลิปโซตัวนี้นะคะ แต่ว่าบางกว่า บางกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน มันกลับชอบคาลิปโซตัวนี้มากกว่านะ คือตัวนี้ดีนะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงด้วยความที่มันเป็นหลอดบีบใช่ไหมคะ เราก็ต้องค่อยๆ tap ค่อยๆใช้ฟองน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้มัน ง่ายกว่านะคะ แล้วก็เนื้อตัวนี้ค่อนข้างหนากว่า ตัวนี้ปิดแพนด้าได้ แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบแน่นนะคะ คือก็ยังเห็นเป็นรอยแบบคล้ำๆอยู่ แต่ถ้าเรื่องความเนียนความแบบมันแนบไปกับผิวแบบหลอกได้ก็ตัวนี้ก็โอเคค่ะ ตามที่เขาเคลมเอาไว้จริงๆนะคะ ชิ้นถัดไปอะไรดีล่ะ เอานี้ดีกว่านะคะ เพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะคะสำหรับ It's Demo นะคะ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะคะของ Miracle Romance อันนี้ต้องซื้อของ Jupiter มาจริงๆเขามีแบบครบทุกอันเลยนะคะ คือเป็นหลากหลายสี แต่ว่าในปีหน้านะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเขียวมาแรงใช่ไหมต้องก็เลยเลือกของ Jupiter มานะคะ อันนี้มันจะเป็น Palette Eyeshadow Sailor Moon นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดที่วางขายเฉพาะร้าน It's Demo เท่านั้นด้วยนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ สีก็โอเคนะ สีบ้างว่ามันติดชัดทีเดียวเชียวละนะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ทำ howto ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สีแบบน่ารักสดใสมากนะคะ เขามีหลายสีนะ สีฟ้าของ Mercury ก็น่ารักนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวลองชมอีกทีแล้วกันนะคะ แต่ว่าใครที่ชอบ Sailor Moon นะคะ เราได้แวะไปร้าน It's Demo อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ ชิ้นถัดไปนะคะ ชิ้นนี้ยังไม่นำมาขายสักทีในเมืองไทยนะคะ คือรอมานานมากๆ แล้วก็ยังไม่มีสักทีนะคะสำหรับตัว Biore Sheet ตัวนี้นะคะ คือที่ไทยเนี่ยมันจะเป็น Biore Sheet ที่เช็ดได้ทั้งหน้าใช่ป่ะ แต่ตัวนั้นไม่ชอบ เพราะว่ามันเช็ดบ่อยๆแล้วหน้ามันแห้งนะคะ แล้วก็ลบพวกมาสคาร่าอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้เขาออกมาเฉพาะการในการล้างมาสคาร่ากันน้ำนะคะ แล้วก็ eye makeup ต่างๆ ซึ่งมันดีมากๆนะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เยนนะคะ ข้างในจะมีทั้งหมด สามสิบหก แผ่นนะคะ มันจะเป็นซองเล็กๆข้างในนะคะ ซึ่ง ป้องว่ามันดีมาก คือมันลบมาสคาร่าได้ดีอะค่ะ คือตัวชีตอันอื่นเนี่ยเอาไม่ออก แต่ว่าชีตอันเนี้ยที่เขาลบตัวเฉพาะตัวมาสคาร่าตัวนี้มันออกดีมากๆนะคะ ก็อยากให้นำมาขายในไทยสักทีเนาะ แต่ก็รอมานานมากเรายังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อที่ญี่ปุ่นต่อไปจ้ะ ถัดไปนะคะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เอ่อเพิ่งซื้อมาแล้วก็ชอบแบบชอบมากอะ่ะ คือญี่ปุ่นนะคะเขานิยมการใช้ body mist มากๆเลยนะ คือหลังจากอาบน้ำปุ๊บเขาก็จะฉีด body mist ก็คือตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ตัวนี้ Body Mist มีหลายยี่ห้อนะคะที่อยากแนะนำแต่ว่า กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ใครได้กลิ่นก็แบบหลงรักในทันทีมันจะเป็นกลิ่นแบบ sexy naughty นิดนึง แต่ว่ามันมีความแบบซุกซนนะคะ มันคือแบรนด์ Fernanda นะคะ อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เออกลิ่นตัวนี้คือ Sexy and Cute นะคะ มันหอมมากๆ กลิ่นจัสมินค่อนข้างนำอะแล้วก็มีกลิ่นของแพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันหอมมากคือแบบ หอมมากแล้วก็สามารถฉีดได้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ กลิ่นมันติดทนได้แบบแป๊บเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเปลืองมากในการฉีด แต่ว่าคนญี่ปุ่นฮิตมากแล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายดี number one ด้วยนะคะ จากแบรนด์นี้นะคะ Fernanda นะคะ made in Japan นะจ๊ะตัวนี้ แล้วก็เขาเพิ่งออกมาล่าสุดนะคะสำหรับ hand cream นะคะ เป็น fragrance hand cream นะคะ กลิ่นเดียวกับอันนี้เลยมันก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่อยากให้ลองอะ่ะ เพราะว่ามันหอมมากนะคะ มีแบบหลายกลิ่นมากๆนะคะ เรื่องกลิ่นเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้ว่ากลิ่นไหนแบบดีที่สุด แต่ว่าตัวนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เรากับเพื่อนๆที่แบบไปญี่ปุ่นแล้วก็แบบลองแล้วทุกคนก็ซื้อกลิ่นนี้มาหมดเลยนะคะ ก็แบบเฮ้ยมันหอมจริงๆนะคะ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำก็คือ f e l i c e n นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคมเป็นเครือของโคเซ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Fragrance Body Mist ตัวนี้กลิ่นติดทนกว่า Fernanda นิดนึงนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมไม่เท่าตัวเนี้ย เอออันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจที่พกพาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวมันแตกเลยนะคะ คือเพราะว่าแพ็กเกจเขาดีไซน์มาดีเนาะ คืออย่างเฟอร์นันด้าเนี่ยตัวฝาเนี่ยต้องคิดว่าอีกไม่นานฝามันคงจะแตกแน่ๆ เพราะว่าฝามันแข็งนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทุกอย่างเป็นพลาสติกแบบนิ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถพกไปได้นะคะ อันนี้จะกลิ่นแบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะถูกใจวัยรุ่น ใครที่ชอบแบบกลิ่นอะไรหอมๆแล้วอยากซื้อฝากอะไรเงี้ยต้องคิดว่า Body Mist ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะคะ มาที่ชิ้นถัดไปกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เอ่อเป็นชิ้นที่มีขายที่เมืองไทย แต่ว่าสูตรที่เพิ่งซื้อมายังไม่เข้าในเมืองไทย แล้วก็เป็นสูตรที่เพิ่งชอบมากที่สุดนะคะนั่นก็คือ Bifesta สูตร Moist สีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาแถมอันนี้ด้วยนะคะจาก Mandom มันเป็นเอ่อที่คาดผมแบบนุ่มมากนะคะ คือแบบคุ้มมากนะคะในราคาจำไม่ได้อะแต่รู้ว่าซื้อที่ไทยถูกกว่า เฮ้ยเมืองไทยแบบถูกกว่านะ ถ้าจำไม่ผิดอะเพราะว่าตัวนี้มันประมาณเกือบห้าร้อยเยนนะปะห้าร้อยหกร้อยเยนจำไม่ได้อะเออแต่ว่ารู้สึกว่าซื้อที่ไทยเหมือนจะถูกกว่าเราไม่ต้องแบกแต่ด้วยความที่สูตรนี้มันไม่มีขายที่ไทยนะคะ ก็เลยต้องซื้อที่ญี่ปุ่น ตัวนี้ผสมไฮยาลูรอนผสมคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นมากๆ คือ Bifesta มันจะมีทั้งหมด สาม สูตร อันนี้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ มีครบเลยนะคะ สอง สูตรนี้มีขายในไทยไม่ต้องมาซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ Bright Up อันนี้เคย review ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูได้ใน review นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ ตัว Bright Up ปกติมันใช้ Bright Up นะคะ ส่วนซีบัมมันจะไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันแห้งเหมือนกัน มันเหมาะกับคนผิวมันนะคะ แต่สูตรที่ชอบมากที่สุดคือสูตร Moist อันนี้นะคะ ขายที่ญี่ปุ่น เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะเข้าไทย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะจ๊ะ ก็ดีมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่เราที่ใช้ พี่หมีแย่งใช้แล้วอะคือหมีบอกว่าตัวเนี้ย คือนอกจากที่มันเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบล้างหน้าได้แบบสนุกสนานเพราะโฟมมันแน่นมากใช่ไหมสามารถโกนหนวดได้ดีมากเลยนะคะ คือไม่ต้องใช้โฟมโกนหนวดก็เลยแบบโอเคโอเค ได้ใช้ด้วยกันนะคะ ถัดไปดีกว่าชิ้นถัดไปนะคะเอ่อเป็นหมวดผมละกัน คือตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งวางขายมาได้ไม่นาน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ item แบบแปลกใหม่อะไรสำหรับฝรั่งนะคะ แต่ว่าพอมันมาในแพ็กเกจญี่ปุ่นแล้วว่ามันน่าซื้อมากเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ หน้าตามีความแปลกนิดนึงเนาะ แต่ก็ซื้อมาครบหมดเลยนะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะราคาประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เยนนะคะ เอามาดูกันที่ชิ้นแรกกันก่อน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อามิแฮร์นะคะ supporter ตัวนี้มันจะช่วยในการทำผมของเราให้แบบสวยงามแบบนี้นะคะ อ่ะดูด้านหลัง เขาก็จะมีวิธีการใช้มาให้นะคะ อันนี้ต้องลองทำแล้วไม่ยากนะ แล้วทำออกมาได้สวยด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาจะมีวิธีใช้บอกนะคะว่าเราจะทำยังไงให้มันออกมาเป็นแบบนี้ ใช้ไม่ยากแต่ว่าต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำครั้งแรกก็แบบเฮ้ยเกือบได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอทำไปนานๆก็จะได้เองนะคะ ถัดไปตัวนี้ตัวนี้น่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีมาให้สองชิ้นนะคะ วิธีการทำก็แบบง่ายๆนะคะ นี่เขาจะมีวิธีการทำมาให้ ตัวนี้ก็ไม่ยาก แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Easy Style Loose Up for Medium Hair นะคะ อันนี้ มันจะเป็นตัวที่ใช้รวบผมแบบ loose hair แบบนี้นะคะ หน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในอะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ข้างในมีหนึ่งชิ้น แล้วก็มีวิธีการทำผมให้ด้วยนะคะว่า เอ่อ เราสามารถทำทรงอะไรได้บ้างนะคะ เนี่ยวิธีการใช้เขาก็ไม่ยากนะคะ หรือว่าจะทำผมแบบ loose up เป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนี่ อ่า ก็อันนี้ซื้อที่พลาซ่านะคะ พลาซ่ามีขาย แล้วก็มัตสึคิโยก็เห็นว่ามีขายเหมือนกันหาซื้อไม่ยากค่ะ ชิ้นถัดไปอันนี้ดีกว่า ตัวเนี้ยตอนแรกก็จะคิดว่าเป็นเครื่องประดับธรรมดาใช่ปะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็น wristband นะคะ ก็คือเป็นตัว anti shock ใครนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมอากาศเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้น โดยเฉพาะใครที่ไปเมืองนอกนะคะ อากาศแห้งช่วงหน้าหนาว มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่ายมาก ซึ่งเพียงแค่เราใส่ตัวข้อมืออันนี้นะคะ ก็จะลดการเกิดไฟฟ้าสถิต หรือว่าอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ จริงๆเขาเขียนว่ามันแบบ มันจะทำให้แบบไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ แต่มันคิดว่าเฮ้ยมันจะจะได้จริงเหรอ ตัวเนี้ยยังไม่ได้ลองแต่น่าสนใจมากๆ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเยนนะคะ ก็มีหลากหลายลายให้เลือก อันนี้ต้องเลือกมาเป็นลายน้ำหอม ตัวนี้ก็ซื้อที่พลาซ่าเช่นกันนะคะ ใครที่อยากได้อะไรกุ๊กกิ๊กไปซื้อที่พลาซ่าเหอะ มีแบบเยอะมากนะคะ One Day Tattoo นะคะจาก K Palette จริงๆ แบรนด์นี้มันมีขายในไทยนะ แต่ว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบธรรมดาไม่มุ้งมิงใช่ป่ะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกเป็นแบบแพ็กเกจแล้วก็ลาย limited เยอะแยะมากมาย อย่างอันนี้ล่าสุดที่ไปมันจะเป็นลาย Alice in Wonderland นะคะ น่ารักมากๆนะคะ ซึ่ง One Day Tattoo ตัวนี้ที่มันเป็น eyeliner นะต้องแนะนำจริงๆ เพราะว่ามันติดทนมากๆนะคะ แล้วก็ใครใช้ใครก็ชอบอะ่ะ เออ คือลบได้ไม่ยากมากนะคะ แต่ว่ามันติดทนโดยที่แบบมันไม่ค่อยแพนด้า แล้วก็ลายน่ารักด้วยนะคะ อันนี้ เอาล่ะก็ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับหมวด beauty ที่แบบไม่อยากให้พลาดเลยนะ ใครที่จะมีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก็ลองอัปเดต list นี้ได้นะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะ รับรองสนุกสนานแล้วก็ชอบแน่นอนสำหรับ item ที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ ก็ใครที่ชอบนะคะ เรื่องความสวยความงาม beauty อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าโซนเอเชีย อย่าลืมนะคะ subscribe ของแป้งได้นะคะ ที่ Kirari TV ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ